ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ คลิปนี้ก็จะพาไปดู วิธีการสลับ Facebook นะครับกับเพจนะครับ ปัญหาของผมก็คือตอนนี้ไม่สามารถสลับเพจได้ทั้ง2เพจและก็1เฟซนะครับ สลับได้แค่1เฟซตัวนี้นะครับ กับ อีก เฟซหนึ่งอีกเพจหนึ่งนะครับ เพจไอ บ่าวนินกินเที่ยวสร้างนะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็จะเป็น Cleansing นะครับ นี่ก็จะเป็น Cleansing ตัวนี้นะครับที่ไม่สามารถ สลับเข้าไป ทำการได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่า เราจะเปลี่ยน และก็มีวิธีแก้ยังไง เรา ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปที่ เมนู ตั้งค่านะครับ ออกจากหน้านี้ไปก่อน พอเราเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ ให้เราทำการเลื่อน ไปหา ตัวจัดการแอปนะครับ การจัดการแอปนะครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วก็รายการแอปนะครับ ด้านบน รอสักพักนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ให้เราทำการเลื่อนไปหา Facebook นะครับ เจอแล้วกดเข้าไปเลย ให้เรา กดไปที่ การใช้งานพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ให้เราทำการล้างแคชนะครับ และก็ล้างข้อมูลไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ ให้เครื่องเขาทำการล้างข้อมูลก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นนะครับ วิธีการล้างนี้ ก็ให้เราออกจากหน้านี้ไปนะครับ ไปที่ Facebook เหมือนเดิมนะครับ ใช้รหัสของเรานะครับ มันจะผูกกับอีเมลอยู่แล้วนะครับ เรากดอีเมลเข้าไปเลย นี่ก็จะเป็นเฟซของผมนะครับ กดเข้าไปกดตกลงเข้าไป แล้วเราก็ไปกดดูนะครับว่า เขาสามารถเปลี่ยนได้หรือยังนะครับ กดที่ 3.3 เส้นนะครับ มาแล้วครับ กดขึ้นมาแล้ว ปกติแล้วผมกดแล้วมันไม่ไปนะครับ ทำให้การทำงานใน เพจ Cleansing นะครับ มันก็จะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้เข้าไปเลยหลายวันแล้ว ก็หาวิธีแก้อยู่นะครับ นี่นะครับ พอเรากดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ ตรงลูกศร ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ คลิปนี้ก็ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ